สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่วางอยู่นี้เป็นคันเบ็ดตกปลานะครับ เป็นคันมาจากญี่ปุ่นนะก็มาพร้อมกับรอกแล้วครับ เป็นคันสไลด์ครับ ก็นี่ครับสภาพ เวทอยู่ที่62ครับ เป็นคัน7ฟุตครับ นี่ครับสภาพไกด์ก็ยังประมาณนี้นะ ก็เป็นคันสไลด์นะครับ ก็ก่อนสไลด์ก็จะยาว ก่อนสไลด์ยาว55เซนครับ เป็นของยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ครับนะตามนี้เลยนะ ก็ยืดออกไปแล้วก็ยาวทั้งหมด7ฟุตครับ7ฟุตก็2เมตร10เซนครับ ดูทีละข้อนะครับ ไกด์ตัวแรกเป็นแบบนี้ครับ ตัวที่2ครับ ตัวที่3ตัวที่4ครับ ไกด์มีทั้งหมด5ตัวครับ ก็สภาพก็ยังดูใหม่นะ ก็ขายเลยแล้วกันครับตัวนี้ขาย340 บาทครับรวมส่งใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ น่าจะเป็นคันกาไฟครับ ก็340 บาทครับรวมส่งนะใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ